นัฟกอ ภาษาอาหรับเรียกว่านัฟกอ ภาษาพี่น้องทั่วไปเรียกว่าจ่ายนัฟกอ การจ่ายนัฟกอคืออะไร เป็นหน้าที่ของใคร ผมถูกถามใน TikTok เยอะมากๆพี่น้องมุสลิมะถามว่านัฟกอเป็นหน้าที่ของใคร เป็นหน้าที่ของภรรยาใช่ไหมเพราะภรรยาทำงานอยู่คนเดียวเป็นคำถามแบบนี้บางทีคำถามไม่ใช่ต้องการให้ให้ตัวเองได้รับคำตอบแต่เป็นการคำถามเพื่อที่จะบอกสามีว่าช่วยฉันทำงานหน่อย นะฮะดังนั้นนัฟกอนัฟกอที่เรารู้จักเนี่ยนัฟกอเนี่ย คืออามานะห์คือหน้าที่ของคนที่เป็นสามีที่ต้องดูแล นัฟกอคืออะไร บางคนเข้าใจว่านัฟกอคือเงินที่สามีต้องไปให้ภรรยาในทุกเดือนกี่พันบาทหรือกี่หมื่นบาทหรือกี่กี่บาท เข้าใจว่านัฟกอคือเงินที่สามีต้องให้ทุกๆเดือน นะฮะ แต่นัฟกอที่แท้จริงนะครับคือสิ่งที่สามีต้องดูแลคนในครอบครัวสี่อย่าง ตลอดชีวิตของนางไม่ได้เป็นรายเดือนไม่ได้เป็นรายสัปดาห์ไม่ได้เป็นรายวัน แต่ทุกๆวันทุกเวลาที่ต้องดูแลสี่อย่างนี้ให้ดีเป็นหน้าที่ของสามี หนึ่งคืออะไรครับ หนึ่งสามีต้องดูแลภรรยาที่เป็นนัฟกอนะครับเรื่องของเสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่ม ใส่กางชุดแบบไหนเสื้อผ้าแบบไหนฮิญาบแบบไหนเป็นหน้าที่ของสามีที่ไปคัดสรรไปหามาให้ไปซื้อมาให้หรือให้เงินให้ภรรยาไปซื้อเองก็ไม่เป็นไรแต่เป็นหน้าที่ของสามีที่ต้องหยิบยื่นดูแลเสื้อผ้าของภรรยาสามีเป็นคนดูแลเสื้อผ้าอยู่ในหมวดของนัฟกอ เสื้อผ้าอยู่ในหมวดของนัฟกอนะฮะ หนึ่งเสื้อผ้าสองอาหาร อาหารการกินเป็นหน้าที่ของสามีที่ต้องไปหามาซึ่งหาเงินมาสามีไปซื้อเองหรือภรรยาอันนี้เคลียร์กันเองแต่ที่ได้มาของเงินตรงเนี้ยเป็นหน้าที่ของสามีที่ต้องจัดสรรเพื่อที่จะซื้ออาหารให้กับลูกให้กับคนในครอบครัวได้ตลอดทุกๆวันและก็ตลอดไปตราบใดที่เขามีชีวิตอยู่เป็นอามันนะหน้าที่ของเขาที่ต้องจ่ายดูแลนัฟกอ เสื้อผ้าอาหารนะครับสามที่พัก ที่พักจะเป็นที่บ้านตัวเองเป็นบ้านเช่าหรืออะไรก็ตามแต่จะขนาดเล็กขนาดใหญ่ไม่สำคัญแต่สามีรับผิดชอบที่พักของภรรยาของตัวเอง ที่พักในตรงนี้ไม่จำเป็นว่าต้องใหญ่ต้องโตต้องเล็กต้องขนาดไหนต้องเช่าต้องซื้อต้องผ่อนไม่ไม่ใช่ประเด็น แต่บ้านที่อาศัยอยู่จะต้องเป็นบ้านที่นะครับ มิดชิดไม่ให้บุคคลทั่วไปเห็นเอาเราะนะครับเอารัดของภรรยาและลูกของตัวเองในบ้านได้ นั่นคือบ้านลักษณะแบบนั้นที่ต้องจัดเตรียมที่อยู่อาศัยให้กับภรรยาและลูกของเรา นั่นคือสามรายการแล้วนะครับต่อมารายการที่สี่ ที่จะต้องดูแลก็คืออะไรครับ ดูแลเรื่องของยารักษาโรคเจ็บไข้ไม่สบายเป็นหน้าที่ของสามีที่ต้องหาเงินมาดูแลรักษาค่าพยาบาล นะครับนี่คือสี่ข้อใหญ่ๆสี่ข้อใหญ่ๆที่เป็นนัฟก็ ที่ต้องดูแลตลอดไม่ใช่เป็นรายเดือนแต่เป็นรายวันเป็นรายเคสที่ต้องดูแลตลอดไปที่สามีต้องดูแล ส่วนเงิน Pocket Money ในรอบเดือนตรงนี้ถ้าสามีบางคนมีความสามารถให้ตลอดทุกเดือนดีไหมดี แต่ถ้าเดือนใดไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่สี่ข้อตะกี้ต้องพร้อมห้ามบกพร่อง